เติมน้ำมันไปนิดหน่อยอีกนะต้องเติมน้ำมันไม่มีน้ำมันวิ่งไม่ได้ แวะบางจากที่ตะกั่วป่า ซื้อน้ำตั้งหน่อย ขายน้ำอะไรกันมากเลย น้ำปั่นนะครับ น้ำปั่น มีชาเย็นไหมครับผม ขอชาเย็น2 แก้วเดี๋ยวผมเอากระติกใส่ ครับผม ซื้อชาเย็น โอ้กระติกผม ล้างไหมเนี่ยนี่น้ำโค้กเลยไปตรงนี้ วิ่งถึงตะกั่วป่าซื้อชาเย็นหน่อย ใส่นี้เลยนะครับ
สอง
2 แก้วเลยครับผม
เออค่ะ
ครับเอาหวานน้อยนะครับผม ถึงบางจากครับผมบางจาก ถึงตะกั่วป่าแวะบางจากถามว่าทำไมมาทางตะกั่วป่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สายเที่ยวนะไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับผม ไปเที่ยวๆครับใช่ครับผม ไปสนีลำเก่นเอาไปสนีลำเก่นแล้วกันนะถ้าหาง่ายเนี่ยป้ายนี้แหละป้ายใหญ่ๆเลยอ๋อ นะของคนไม่เคยมาเข้าไปหน่อยครับประมาณ ผมอาจจะดูน้ำก่อนถ้ามีน้ำผมก็จะเล่นน้ำนะมัน10 โมงแล้วเกือบ11 โมงแล้วมีน้ำจะเล่นน้ำว่าจะกินคงกินข้าวน่าจะร้านค้าข้างในมีร้านค้าพวกส้มตำไส้กรอกอะไรพวกยำอะไรพวกนี้ น้ำตกวังเคียงคู่ครับผมมาหลายครั้งเหมือนกันพาลูกๆมาเล่น รอบนี้ ผ่านแล้วครับอัปเดตสถานการณ์น้ำกันหน่อยแล้วกัน ว่าน้ำตอนเดือนน้ำน้อยหรือเปล่าตอนเดือนธันวา <laughs> มกราคม ที่ผมมาเที่ยวนี่มันมีพวกของไอ้จุดกลางเต็นท์อะไรต่างๆหลายที่นะแต่เอาจริงที่ผมไปเนี่ยเป็นที่สาธารณะนะครับไม่เสียค่าบริการเลย เราจะเสียค่าบริการเฉพาะ อาหาร ซื้อ ขนมซื้ออาหารกิน ซื้อน้ำ เช่าห่วงยางเช่าเสื่ออะไรประมาณนี้ ผมก็น่าจะเสียค่าอาหารนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับน้ำ มีเยอะมีมากขนาดไหน น้ำตกวังเคียงคู่ครับ ไม่ได้เป็นน้ำตกสูงๆนะมันทานน้ำ ทานน้ำตกวังเคียงคู่ผมเรียกอย่างนั้นแล้วกัน ผมมาหลายๆคลิปเหมือนกันนะ 2-3 คลิปนะ นี่น่าจะครั้งที่4หรือครั้งที่5ไม่แน่ใจมาเองพาลูกมาพาแม่มาอะไรเงี้ย <coughs> ทางผ่านนานๆก็แวะกันที น่าจะเป็นปีแล้วล่ะที่ไม่ได้เข้าไป เคยมานอนกับลูกครั้งหนึ่งด้วยครับ <laughs> เอาลูกกับหลานมานอนสัญญาณมี เน็ตมีครับแต่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ตรงนี้มีร้านมีโซนของ แคมปิ้งนะเยอะอยู่หลายร้านนะครับใครที่สายสะดวกพวกร้านที่มีร้าน แคมปิ้งมีลานกลางเต็นท์มีบ้านที่เขา นะครับก็สบายสบายเลยเข้ามาไม่ลึกนะผมว่าประมาณไม่ถึง2 กิโล นะเนี่ยจะพ้นจากนี้ก็ หน่อยนึง เนี่ยตรงนี้มีลานกลางเต็นท์มีร้านด้วยนะที่จำไม่ผิดนะครับ เขาสร้างมาได้พักใหญ่ละ นี่ชื่อนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ Coming นะฮะลองเข้าไปดู ผมไปโซนสาธารณะ อันตัวอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> นี่โซนที่ผมไปคือสาธารณะนะครับ วันธรรมดาก็จะดีหน่อยนี่ฮะตรงโค้งตรงนี้เลยนี่ข้างหน้านี่เลยฮะ สาธารณะข้างบนเนี่ยมีลานกลางเต็นท์อะไรเยอะแยะนะครับตายอยตายองตายายแคมปิ้งอะไรเยอะแยะเลย แต่ผมจะเข้าไปตรงนี้ ดูรถนิดนึงโอเค วันธรรมดาค่อนข้างจะเงียบกะเหงานะ ปลาหมึกทอดร้านค้ายังไม่มาเลยนี่วันธรรมดา มีร้านขายของแล้วล่ะ โอ้ข้างในมีร้านแคมปิ้งอยู่นะ ร้านขายของมาแล้ว วันธรรมดาก็ดีหน่อยเสาร์อาทิตย์คนแน่นครับผมค่อนข้างน้อย ผมมาติดบางทีช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้โหแน่นเปี้ยเลยครับ คนมานั่นแล้วก็ช่วงน้ำด้วยนะ ยังมีน้ำอยู่นะครับมกราแต่ช่วงฝนนะจะมีน้ำดีกว่า น้ำยังไหลอยู่ครับ น้ำตกวังเคียงคู่ น้ำใสนะฮะน้ำใส สายทานเดียวจากด้านบนนะฮะแต่ตรงนี้มันจะเป็นทรายที่เล่นน้ำได้สบายสบาย ดูจากสายตา ระดับหัวเข่า นอนแช่ฟินๆได้ใต้ร่มไม้ ก็เดี๋ยวไปสำรวจกันนิดหน่อยนะเล่นน้ำ วัน ธรรมดา คนน้อยนะแต่ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมว่า 11 โมงน่าจะมีคนละจะถึงช่วงเย็นๆแล้วก็ ฤดูของน้ำด้วยนะเล่นได้ธรรมดาเล่นได้เจ็บๆเลยลานกว้างๆ ฝั่งด้านนี้จะเป็นทรายส่วนใหญ่เหมือนที่บอกนะฮะฝั่งนี้จะเป็นหิน นะผมใส่รองเท้ายางเดินก็สะดวก น่าจะเป็นหิน โอ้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  โอ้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  น้ำโซนนี้เด็กเล่นน้ำสบายครับเนี่ยตรงนี้ช่วงนี้ก็ยังเล่นได้สบายอยู่ ตรงนี้จะเป็น ระดับ หน้าแข้งนะ นี่นอนแช่ฉ่ำเลยฮะ แต่เพราะว่าเดือนหน้านี่ถ้าฝนไม่ลงนี่มัน น้ำมันน้อยไปอ่ะมัน ไม่น่าเล่น นะเพราะว่าน้ำมันไม่ไหล แต่ถ้าช่วงน้ำไหลอยู่เนี่ยโอเค โซนลานกว้างๆตรงนี้มันถือว่าโอเคที่สุด ข้างบนโอ้ มันเป็นไม้แล้ว โอ้มีโซนน้ำลึกอยู่ครับผม นี่ใต้ต้นไม้นี่ครับผม ว้าว ลึกนะ นี่ฮะ ว้าวแล้วก็เย็นด้วย โอ้ ถือว่าลึกเยอะ ถ้าลงไปนี่ตอนนี้ผม150ผมว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้อันตรายนี้นะฮะ ก็น่าจะ ท่วมหัวเดี๋ยวดูก่อน เรากล้องแบบธรรมดามันเป็นเหมือนกับหลุมน้ำอะนะ จุ๋มเลยนะเดี๋ยว ขอพิสูจน์อ๋อ อ๋อเป็นหิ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 น หิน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  หินลื่นลื่น เป็นหินอยู่ครับหินดำดำ <laughs> ลื่นลื่น ใช่ หินก็นั่งดีครับ โอเค อุ้ย เย็น <laughs> ยังเย็นฉ่ำอยู่ครับยังเย็นฉ่ำอยู่ ว้าว มาเที่ยงเที่ยงนะครับตรงนี้เป็นหินครับเป็นหิน ตรงนี้ลึกสักประมาณเมตรนิดๆนะครับช่วงนี้ แต่น้ำจริงๆอ่ะ เวลาลึกจริงๆน่าจะไม่เกิน2 เมตรแต่น้ำช่วงน้ำเชี่ยวก็จะเชี่ยวนะครับ มีหินและมีเป็นสาหร่ายคมอยู่นะท่าน ถามว่าเหมาะพาเด็กมาเล่นน้ำไหมหนึ่ง เหมาะมันเป็นพื้นทรายตื้นๆอยู่เด็กเล่นได้ นะครับดูแลดีๆเดือนมกรายังโอเคอยู่นะเนี่ยปลายเดือน กุมภาผมว่าสักเดือนยังโอเคอยู่ มีนาเมษาถ้าเกิดว่าฝนไม่ตก น้ำจะน้อยเกินไปแล้ว ผมเคยมามันไม่ค่อยเย็นอ่ะเอาจริง นะเคยมาตอนติด หน้าแล้งมันไม่ค่อยเย็นน้ำแต่ตอนนี้ถือว่าเย็น ฉ่ำเลย นี่ตอนนี้ประมาณ 11 โมง มาแล้วครับ อย่าให้เสียเที่ยวเหมาลาน <laughs> เหมาอ่างเหมาอ่าง นี่ มีความลื่นของหินนะ มันดีตรงอย่างนี้ปุ้ง โอ้ โอ้โอ้ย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  <laughs> ด้วยความที่น้ำไหลมันทำให้ ฟินอยู่ สดชื่นเลย น้ำเย็นดีมากนะครับใส น้ำเป็นโซนน้ำตกออกเหลืองๆแต่น้ำเย็นดีมากบรรยากาศคือลานกว้างๆลานกว้างๆ มาเล่นน้ำพาเด็กมาเล่นได้นะครับ ผู้ใหญ่ถึงมีร้านค้าขายของอยู่ราคาอาจจะแรงๆสักนิดนึง <laughs> นะผมเห็นมันยำวุ้นเส้นเลยเนี่ย70 บาทเนี่ยราคาจะแรงๆนิดก็ต้อง ถ้า จะพกมากินก็เอามาเองได้ ปูเสื่อ ปูสาด เอาจริงๆถ้าถามผมในสายของแคมปิ้ง ชุ่มฉ่ำ เย็น สายมีรถนอนของตัวเอง ผมแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับ มันอาจจะไม่ดูอาจจะไม่หวือหวาอาจจะไม่ สวยงามแต่ สายที่มาจอดแคมปิ้งทำกิน มาย่างของนะฮะโซนที่ผมจอดเมื่อกี้ตรงนั้นเลยครับมีรถตู้จอดอยู่หลายคันนะ เป็นสาธารณะนะครับผมเป็นสาธารณะ ข้อดีคือมันเป็นสาธารณะไม่เสียค่าบริการ คุณมาตั้งเต็นท์ คุณจะมากางเต็นท์จอดรถนอนได้เลย นะครับไม่เสียค่าบริการ มันมีข้อเสียคือมันไม่มีห้องน้ำ ว้าว พื้นที่ดำๆระวังหน่อยนะครับมันมีความลื่นของตะไคร่น้ำ โอ้สปาน้ำครับ โอ้ สปาน้ำครับสปาน้ำ ไม่เกี่ยว สปาน้ำดีมากเลยท่าน นวดน้ำนวดน้ำ ก็หาความสุขครับใช้ชีวิตนะบอกตรงก็หาความสุขใช้ชีวิต เอาทุกอย่างที่เราชอบ เหมือนผมชอบน้ำตกภูเขา เอาความสุขที่เราชอบ เราใช้ชีวิต วันทำงานทำงานไปครับ วันทั่วไปก็ออก หาสิ่งที่ชอบทำแล้วกัน สายชอบปลูกดอกไม้ก็ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำสวนก็ทำสวนไป ผมสายแบบ เสพธรรมชาติผมก็หาไปเรื่อยนะ ก็ดันด้นไปตามสเต็ป ที่ได้ น้ำตกวังเคียงคู่เป็นอะไรที่ดีมากนะตอนนี้ยังดีอยู่ ช่วงน้ำเยอะยันน้ำน้อยตรงนี้ผมถือว่าผ่าน เพราะว่าถ้าน้ำน้อยกว่านี้มันจะร้อน ช่วงที่ลึกที่สุดก็ เป็นบริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะจะลึกที่สุด ประมาณเมตร 45 50ด้านใต้เป็นทรายเป็นหินเต็มๆอยู่นะ เดินต้องระวังเท้าหน่อย นะครับทรายเยอะหินเยอะอยู่ นะครับส่วนมากเป็นทรายเยอะอย่างเงี้ย ส่วนน้ำตื้นๆก็ตรงทรายบริเวณตรงนี้เลยครับผม แนะนำสายเด็กๆเล่นปลอดภัยแล้วก็เย็น ตรงใต้ต้นไม้ก็มันจะล่มหน่อยอยู่ตรงนี้ กับโซนด้านล่างเนาะก็จะล่มไป นะฮะฟินอยู่ครับฟินอยู่ลานข้างบน นี่ลานกว้างๆนี้กางเต็นท์ได้นะครับ นะใครมีเต็นท์อะไรมาทำของตัวเองได้ ด้านบนก็จอดรถนอนได้สบายเลย เนี่ยตรงนี้ลานกว้างๆที่นี่มีข้อเสียอยู่ข้อเดียวเลย ไม่มีห้องน้ำ ห้องน้ำคุณต้องอาศัยไปเข้ากับร้านค้านะ ร้านค้ามีอยู่ด้านข้าง ผมว่าพี่เสียค่าบริการเข้าห้องน้ำได้นะใช่ไปขอเขา เสียค่าบริการเข้าห้องน้ำได้ แต่เนี่ยลานทั่วไปก็อย่างเงี้ย หน้านี้ก็น้ำน้อยหน่อย โอ้ยิ่งหน้าน้ำนี่สนุกใหญ่เลยครับแต่ยังมีน้ำให้เล่นสบายนะนี่ฮะรถตู้ก็มาจอดรอรับแขก เนี่ยรอรับแขกนอนก็สบาย อาบน้ำได้สบายครับนี่เล่นน้ำได้หมด น้ำฝั่งนี้มันไหลเรื่อยๆนะดูอย่างนี้แต่ก็เย็นสบายครับร่มรื่นน้ำก็มาเล่นใช่ไหม ตรงนั้นอย่าลึกหน่อยคนมาเล่นน้ำนี่เที่ยงนี่ฉ่ำเลยครับจริงๆฉ่ำเย็นสบายเลย สัญญาณนะมันเป็นสัญญาณเฮดนะเมื่อก่อน ปีที่แล้วตอนนี้คือ โอ้ ปีนี้นะเอาปีนี้ น่าจะอัปเดตเครือข่ายแล้ว 5G ครับผม ปีที่แล้วยังเป็น H นะ H คือตรงโซนตรงนี้นะที่ผมมานอนผมนอน ตรงบริเวณรถตู้จอดตรงนั้นครับ สัญญาณเป็นสัญญาณ H นะตรงรถตู้จอดตรงนั้นเลยผมเคยมานอน สักปีหรือ2 ปีแล้วล่ะตอนนั้นเป็นสัญญาณแค่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตแค่ 3G อ่ะมันวิ่งนิดหน่อย แต่ตอนนี้คือสัญญาณวิ่งถึง 5G เช็ค มันสามารถดู TikTok ดู YouTube อะไรได้ไหม มันได้สัญญาณจริง
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
ลูกรักพระอาทิตย์
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
TikTok ได้สบายสบาย
ใครใช้มือถือ Oppo บ้างครับ
TikTok ได้สบายหมายความว่า YouTube ก็สบายสบาย YouTube อาจจะดูยากเพราะมันเป็นส่วนมากเป็นเน็ตใช่ไหมเป็นวิดีโอ
นี่คือ GPS จิ๋วของโฮโก้ไม่ว่าผัวคุณจะอยู่ที่ไหน
สบายครับตอนนี้ก็คือคลื่น
เมียอย่างเราก็รู้พิกัดมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆไม่ต้องเสียบปลั๊ก
5G สบายสบายแล้ว สบายสบาย ตอนนี้คลื่นสัญญาณเต็มที่แล้วมันก็ไปเกือบหมดนะท่านนะ เราก็ต้องไปไกลขึ้นเรื่อยไกลขึ้นเรื่อย หลักอย่างเดียวครับค่าน้ำมัน แล้วตรงไหนที่ ต้อง ถ้าไม่อยากไปจริงๆผมชอบที่สาธารณะท่าน ที่สาธารณะมันไม่ได้มีเยอะขนาด ไม่อั้น มันมีแต่มันไม่ได้ขนาดไม่อั้นไง โอเค แค่นั้นแหละฮะก็เหมือนที่บอก สิ่งต่างๆก็ต้องค้นหากันไป นะค้นหากันไป วันหยุดมีก็ต้องใช้ <laughs> วันหยุดมีก็ต้องใช้ เที่ยงวันแล้วนะเนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเที่ยงวันแล้วนะเนี่ย11 โมงกว่าแล้ว ผมดูนะ วันนี้วันอะไร วันศุกร์ ผมดูว่าผมเนี่ยเลยไปเลยไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมอยู่นี่แหละต้องขับไปอีกสัก ก็ไกลอยู่นะ 30-40 กิโล ถึงบ้าน ผมต้องไปกินหมี่จิ้มมดอีกแล้ว จริงๆเพราะสุดท้ายแล้วก็ ต้องหิ้วท้องไปตรงนู้นฮะมีชีมดเสร็จก็ สบาย เต็มที่ไม่ต้อง แวะละเพราะเนี่ยถามว่าจะได้จะกินโน่นกินนี่ไม่กินได้แล้วไง ไปกินหมี่ชีมดทีเดียวจบ แนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับว่าใครสาย กางเต็นท์กางได้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตดี สาย camping มาแคมป์ได้ ห้องน้ำมันไม่มีห้องน้ำแบบ 100% อ่ะ ตรงนั้นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันยังใช้ได้อยู่ป่ะ นะฮะมันเป็น เราจะบอกว่าเป็นห้องน้ำ ที่เขามาตั้งไว้ให้ก็ได้นะเห็นไหม แต่ไม่รู้ยังใช้ได้ 100% ไหมผมไม่อยากไปสำรวจเพราะว่าตอนผมมาครั้งก่อนๆคือมันใช้ไม่ได้ มันสกปรกไม่มีคนดูแลนะฮะ เลย ถ้ามันมี ห้องน้ำที่เขาทำแบบ 100% อ่ะผมก็อยากแนะนำ ตรงนั้นไม่น่าขาดที่ห้องน้ำอย่างเดียวแต่สายที่เนี่ยฮะมาแบบร้านเลยโอเคจบไปครับที่ร้านแต่สายที่ งบน้อยๆก็ต้องหาเรื่องของอย่างอื่นเองเช็คตามร้านค้าได้ครับมีร้านค้าอยู่2ร้านฝั่งนู้น นะผมไม่แน่ใจว่าไปขออนุญาตเข้าห้องน้ำได้ไหม นะเสียค่าบริการให้เขา ปลากันไป โอเคครับผม เดี๋ยวผมน่าจะไป ปิดทริปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวมุ่งหน้าสู่ มีขี้มดและผมใส่ปุ๋ยแล้วก็กลับเข้าภูเก็ต ไม่น่าจะถ่ายอะไรอีกถ้าไม่เจออะไรที่น่าสนใจนะไม่น่าจะถ่าย แล้วก็ปิดคลิป ตรงน้ำตกวังเคียงคู่ครับผม ลานจอดรถกว้างๆนะครับ